ý chỗ cổ phong như thế này, để nó ăn đồ bỏ, Cho cái lò thì nó lò, cái lò tí lúc phải để lò phải lò nó lò lò thì lò, mà nó có nó đã này à, nếu như lò tí là bạc nó này à, nó đã lò, lò để nó, nếu ở cái nó, nó lúa ngà của vợ cha nhớ tròn đá này à, lúa ngà vợ cha <laughs> nhớ tròn đá. เนอะหาจะลุงงานนะจากนั้นนะยันี่เนอะขนอมารเป็นเนอยนโมดตินดูชาบล้วเลยจอยูชินจอจาชาบลเนี่ยเป็นอน่ะเขียเป็นเอเนี้ดูชาบลเป็นเอยนนี้เนาะนาเนอเนี่ยยังลุงงานนะยังเคุจนี้ยไปใช้เต้เนี่ยเาราตีเนนาะจะยวเราตีไฟเดราต่อกเราปุญดาเวียนจาเราเดียวเราบุญดักเวียนเราเนาะเราหลอนดาราหลอนดาวาเราหลอนดาเราเรตคนะ Lót đón nó, món đón đá, à nó à lóng à lóng à lóng à đón đá. nó à lóng à nó, à lóng à bỏ nữa. nên nó lóng à lóng à nó à lóng nên nó cho lóng à lóng à lóng

เดเนาะเดีลูกคนน้องอ๋อแกมาหาเราเนาะกูมาเจอเน่โมเใช้เขาใช้ตรงดีจ้าในงเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเนาะเดี๋วเตรวจถายตัวตรวจพนงานเลียตรวจสีฟืนห้าพนักงานเน่เจอที่นี่จังมองแต่ที่ชาวเนี่เราส่งแต่ที่บ้านหลอกกงซีฟืนนึ่งห้าพนักงานเนอะจนจงเสียงหัวแต่ย่อเป็นพุักงานเ่ยจันจงเสียงหัวตื่เป็นเสียงหัวเนาะ เดินนอเนี่ยรู้จงอ่ะรู้มาซื้อฟืนหนึ่งเฮกูเด็ก็หลอยอย่างด้วยแล้วก็ใช่น่ะโอ้ชงเก็รู้ละเลยจีกามัวละเจกูโอ้ตัวตัวอยนาด้เฉลิมละยังเรน่าก็รู้ตัวท่าเรลก็รู้เขานลก็รู้จริงอ่ะยังเด็กรตรงเสียงขวัญยังเไปรู้ดเฉิมลอถ้าไปจอในม้งหลับทางกันน่ะเดนอยยัรู้ขอตงงาขึ้นแล้รู้จรนะนะเค่ นั่นนโลกเขาตรงกัน้เขาูเลยนะ่นะกูมาจจะในมุมซ้านะตัเจ้างเจ๋ยันตัวนอนนะเป็นเจ้าคงเงือนเป็นเจ้าคนในงานในเมนผู้นี้น่นเลอ๋อเป็นเจ้าคงผู้นี้แต่นเยตูจื๊อยูนนั่นเลยตูจื่ากูให้ก่อนในเด็ก้าหลอดาวไฟดก็หลอไทยด้วยก่อนรงชอบเลยเดกก็ซีฟืนนิ่งเงา bé cho nên mong tôi... sẽ được thua tù lì bé to đã hả nhớ đồ tế trời mì cà tế trời xóa tế trời nhá la tế trời cầu lì nửa cầu lì tớ hai tư tế trời mơ trong ô thiê nền cầu báo rồi trong lũ y lìn tù lũ nó hoàn thi cầu báo hậu nó do lũ trẻ lo thiết đã cưng cầu lì nếu muốn cho phát tính tự tan thò lo cho nữa Yo li no pe na yo kho chao hung, go o vi ti cho pha yo cho duo mo ka mo ta tho nya do pe no me cho ne cho ti sho de nya do lu te chao tu chi to hai nya te chao lo te chao mi ka te chao sho te chao fa ki la yo hai pi yo te chao nya la te chao ko li ta yo li ku cho ne mo sai kho chao hung go pe no na ko yo ke na ke ย่ลีนอเดนายยจอดดนตีนัยาจอดนตีมัวตื้อแขอเด๋อดนตีตันทอย่ลีนอเด๋นายจอดเตงนพาลาจีจอเป้เดก่อนจองกอยอลีนองขอเด๋น้อยจอดลาพงนัยาเออนี่จะเนี่จะได้เิดบ้าเชียตัวรู้อีลินดูชงอันเหน่งกเปล่าอืมน้องวันที่ก่าเปล่านี่ย nhớ đi nó nè cho nên dưới sao y mẹ lo thân cả lo trong tập cho nên mong nhớ đi nó lu nga nó yo si phu nương hơi lu nga nhớ cho luôn tê chởm lo nhớ đi nó si phu nương hơi nhớ cho luôn trong hà nội nhớ cho sao tê chởm nhà la tê đấy chởm việt nam nè nhớ đi nó lú chế lo thế đã chấp rồi si phu nương hơi tỏ tay tân trò bé cho nên mông nhớ tê chởm xuống tê chởm mỹ cả tê chởm pháp kỳ tê chởm italia ย้อนได้เชิญเกาหลีเนี่ยเกาหลีเต้สี่กระโปูย้อนเนอถอนเนี่ยรอเธองาซีฟืนหนึ่งเฮอร์รู้งานย้อนรลุนทงเสียงขวย้อนเรได้เชิญลองหอมเมืองแป้กย้ออีทาจายเรนเดินดูชาปอลอนะย้อนนอถอเนจาหนมุ้อดเเธองาซีฟืนนึงเฮอร์เไฮเตียนึ่งูปังสื่อนะยอนึ่งรูปปังสื่อ บาตลิชาเป็กกูเสดงน้อยร้อนน้อหม้อตัลีอินน้องเด๋อดาวเทเจอเลายนึ่รู้ปังเสียนุู่้จืดเยันนุ่รู้ขอนเทตูน่เที่จิตตอลินเด๋อพก่อนนี่แดเราเทิงกาตอนเดีซีฟืนง่ายโยงว่าสาขาสาคงตัวน่ขอที่ขอเชอรเปิดต้อนเดหาจิตตอหายดียงินลีนอเนเ่ยแดตัวเทิงกาเนี่ยกูจะเนี่ยมึงใช้จดตัวอตัวน้อนะโอเค nhờ lý nó cho tớ cho cho nó nó này à cho tớ rồi cho cho non cho trông rõ cho nó ta lưu trông nó nửa lo nè lưu nó nửa lo nè nửa cháu khả hai lên là dì lên nè có sao dì lên mà tôi hãy bụng nè nó cho nó mà cháu nhỏ nó chứ nó khó kì hủ này nè có chỉ linh thỏ nó thế nó đã chỉ lọ nè nhớ lên nó cho trong to rồi nhớ cho nó nè lo thế đã cần cầu đi nè nhớ thế chờ từ là thỏ họ lo thở ngà to xíu nâng hơi luôn ngàn nhớ cho luôn trong sáng khỏe thế nè tua cổng tàu giả đi gây rồng cao xứ, nè chỉ cho bóng nhà bóng tiền là nhớ hậu Chứ anh này muốn cái chuyện có tua bể và bể chế tua khó tư nhớ thế chờ ra nhớ hồng ba lò say lò thở ngà xíu nâng hơi

ย่างนี้น้จับป้าอย่างจับน้าเนี้ยว่วต่อใจไปอยากก็ยังก็ชาบเลยล่ะแตจิตตาเล่นเด้อใครตัจะป้านอวอวก็ยังก็ชอบเลยต่อใจเด่นอนท้องเด้อแม่ตัวเด้อตัวฝีซื้อน้อแม่จิตเขาปุ้งยาหลอกเขาเลยรู้หมดน้อยูตั้งอตอนนี้น้อป้งใหม่ลิชาปวเปล่งแม่ตัวอีพาเลิงอ้อพารลิงหายาหัวยุงน้ออย่างนี้น้อเพจได้ยองเลยว่าซืฟื้นนึ่งเฮ่อรูปปังสื Sư phụ nữ tù là lì chú ý cho kế xế lọ xế đá xế đơ thua tù mong nhớ tới <laughs> chờ mì cả tới chờ số tới chờ nhá la Cậu lũ tế chờ là do gì lũ tế chờ Lọ cho chờ Lọ tùa cổng tàn trò Chỉ hài cho tới chờ lì lọ cho chờ tới chờ xem nó là xó mọ cá xế Lưu y lìn tù xông ớ thiên nền cậu báo văn thi cậu báo nè ตัวกงก็เตเลีเนี่ยใช่ไหมลงะล่ะเนี่ยอยู่ล่หน้องเอนี่ยอยู่ยานยหงลอลุยเออเ่ลุยลีวันที่จีว in ันที่เจอที่ชาที x ่หยินเด้นี <Yeah. S 1> ่ยลอนงวันที่ก่อจีเออวันที bridge, really ่ก่อเปลาเนี่ยะกลงกล่ะจะหนอลุยเจนนอลนั่นน่ะจังหาจะนองเตอนั่นน่ยัลลินอเนี่ยใช่มตัวตูยมนบ้าลอนะยลลนอตอนยลุกขอตรงเตอมูน่ะ

လူးနဲ့ရရကူနဲ့ရ짠နေดิជីပေါကူနော်လား짠နေဟဲ့ဒီជីပေါကူနော်ဘူးတို့ဟလိုရကူနော်လားခဲအင်းဖဲ့တေလုံးလော်ရော်စိနားရောငါနားတို့ဟလိုရကူအောင်ညနေတော့ဘူလွန်ဘေး ลุงเบหูใคเตียอาจารย์ตูเชิงมันนะออาจารย์ตูเชิงเสกมังหมวยยอดอราสามอเกี่ยวลุงเหม่อเผาดงบังเรียบพัฒนามาแล้วตัวนยม่องหลอวัซฟืนนี่เฮ้ยลุตวจท้าคอมนียอดลงดงเสียงขวตัวฮายลยอ๋งาแเหตุได้ลงรอยอซีฟืนนี่เฮ้ลุงเดียตูลกปองสื่อนแม่จะน็จะซีชอได้ยได้เีิบรอยิ่เหมบ้าโต๊ะกัเตาตานหัวแล้วแอ่าหน่นายออาจารย์ตูเชิงเสกมังมวนะ Thanks for watching!